ยินดีต้อนรับสู่ช่องลงทุนหุ้นอเมริกากับคิดบวกครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ของ Microsoft มาคุยกันครับ คือผลประกอบการออกมาดีเยี่ยมเลยนะ แต่ทำไมทำไมราคาหุ้นถึงร่วงสวนทางซะอย่างนั้น เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ นี่แหละครับคือคำถามใหญ่ที่หลายคนงงกันมาก คือผลประกอบการไตรมาสล่าสุดของ Microsoft เนี่ย มันไม่ใช่แค่ดีธรรมดานะครับ แต่เรียกว่าทุบสถิติกันเลยทีเดียว ทั้งรายได้ทั้งกำไร แต่พอตลาดเปิดปุ๊บ ราคาหุ้นกลับดิ่งลงซะงั้น ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้มันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลย ตัวการหลักที่ทำให้ตลาดตกใจเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะไม่ใช่สิ่งที่หลายคนคิดนะครับ ไม่ใช่เรื่องของผลประกอบการปัจจุบันเลย แต่กลับเป็นเรื่องของการใช้จ่าย การใช้จ่ายในอนาคตล้วนๆครับ และนี่คือตัวเลขที่ว่าครับ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ โอ้โห คือเป็นตัวเลขที่มหาศาลมากนะครับ กับการที่ Microsoft ประกาศว่าจะทุ่มเงินลงทุน หรือที่เรียกว่า Capex เนี่ย ในไตรมาสเดียว เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ เอ ไอ โดยเฉพาะเลย แล้วไอ้เจ้า Capex ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะอธิบายง่ายๆเลยนะครับ มันก็เหมือนเงินที่บริษัทเอาไปลงทุนซื้อของชิ้นใหญ่ๆ เพื่ออนาคต อย่างเช่นสร้างศูนย์ข้อมูลใหม่ หรือว่าซื้อชิปคอมพิวเตอร์ล้ำๆมาเก็บไว้ พูดง่ายๆ คือเป็นการลงทุนวันนี้เพื่อหวังผลกำไรในวันหน้านั่นแหละครับ ซึ่งพอการลงทุนมันหนักขนาดนี้ นักลงทุนที่มองเกมสั้นๆ ก็เลยกังวลนะสิครับ ว่ากำไรมันจะหายไปไหนหมด แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องมันไม่ได้มีแค่ Capex อย่างเดียว ยังมีปัจจัยอื่นเข้ามาผสมโรงด้วย อย่างแรกเลยคือต้นทุนจากการไปจับมือกับ OpenAI ถึงมันจะเป็นการลงทุนที่สำคัญมากๆนะครับ แต่ในระยะสั้นเนี่ยมันก็ไปหักกำไรสุทธิออกไปไม่น้อยเลยทีเดียว ถัดมาคือภาพรวมเศรษฐกิจโลกตอนนี้ที่ดอกเบี้ยยังสูงอยู่ทำให้นักลงทุนก็จะอ่าระมัดระวังกับหุ้นเทคที่เน้นโตเร็วๆเป็นพิเศษ และสุดท้ายที่น่าสนใจมากคือพวกโปรแกรมเทรดอัตโนมัติของกองทุนต่างๆครับ พอเห็นข่าวว่าจะมีการใช้จ่ายสูงๆแบบนี้ โปรแกรมมันก็สั่งขายทันทีเลย เพื่อลดความเสี่ยง กลายเป็นแรงเทขายระลอกใหญ่ออกมาโดยอัตโนมัติเลยครับ โอเค และทีนี้บรรดานักวิเคราะห์มืออาชีพที่ Wall Street เขามองอนาคตของ Microsoft ในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าไว้ยังไงกันบ้าง เรามาดูกันครับ ตอนนี้เขามองกันเป็น สาม ฉากทัศน์หลัก ๆ เลยครับ ถ้าเป็น bear case คือมองโลกในแง่ร้ายสุด ๆ เลยนะ ราคาก็อาจจะไปอยู่แถวๆ สี่ร้อยแปดสิบถึงห้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ แต่ถ้าเอาแบบกลางๆ ที่ตลาดส่วนใหญ่เชื่อกัน หรือ base case เนี่ย ก็จะอยู่แถวๆ หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ครับ ส่วนสาย bull case หรือพวกสายกระทิงที่มองบวกสุดๆ เนี่ย เขาเชื่อว่าราคามีสิทธิ์พุ่งไปถึง เจ็ดร้อย ดอลลาร์บวกๆ ได้เลย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้เงินที่ลงทุนไปกับ เอ ไอ เนี่ยมันจะเริ่มออกดอกออกผลได้เร็วแค่ไหนนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนสงครามความคิดขนาดย่อมๆเลยระหว่าง นักลงทุน สอง กลุ่มที่มองกลยุทธ์ของ Microsoft ในตอนเนี้ยต่างกันแบบสุดขั้วไปเลย ความเห็นแตกเป็น สอง ฝั่งชัดเจนเลยครับ ฝั่ง bull หรือฝั่งกระทิงเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย การทุ่มเงินมหาศาลไปกับ AI ตอนนี้นี่แหละ คือการสร้างความได้เปรียบที่คู่แข่งจะตามไม่ทันในระยะยาว แล้วด้วยระบบนิเวศที่แข็งแกร่งอย่าง Azure กับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า อยู่แล้ว แรงกดดันเรื่องกำไรระยะสั้นน่ะสบายมาก แต่ฝั่ง bear หรือฝั่งหมีก็จะสวนกลับมาทันทีเลยว่า ช้าก่อน การใช้จ่ายที่ดุดันขนาดนี้ มันจะไปบดขยี้กำไรกับกระแสเงินสดหมดนะ แถมผลตอบแทนก็ยังไม่แน่นอนเลยว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ท่ามกลางคู่แข่งอย่าง Google เอ ดับเบิลยู เอส หรือ Meta ที่ก็แข่งกันดุเดือดเหลือเกิน มันเป็นความเสี่ยงที่มองข้ามไม่ได้เลยนะ แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี้ในทางปฏิบัติแล้วสำหรับนักลงทุนอย่างเราๆ มันมีความหมายว่ายังไง มาสรุปกันครับ ก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสไตล์การลงทุนเลยครับสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนระยะยาว ที่เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์เรื่อง AI กับ Cloud ของ Microsoft จริง ๆ ความผันผวนในตอนนี้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นโอกาสที่ดีก็ได้ แต่สำหรับสายเทรดระยะสั้น ต้องบอกว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ ต้องคอยจับตาดูตัวเลข Capex แล้วก็ข่าวเศรษฐกิจใหญ่ ๆ อย่างใกล้ชิดเลย เพราะดูทรงแล้วความผันผวนน่าจะยังอยู่กับเราไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยครับ และสุดท้ายนี้ครับ การทุ่มสุดตัวของ Microsoft ครั้งนี้ มันคือการเดิมพันครั้งสำคัญ เพื่ออนาคตที่ชาญฉลาด หรือมันคือความเสี่ยงที่อาจจะใหญ่เกินไปจริง ๆ นี่คือคำถามสำคัญที่นักลงทุนทุกคนคงต้องกลับไปหาคำตอบให้กับตัวเองแล้วครับ